ฮัลโหล สวัสดีค่ะ Amy UK วิถีมาดามค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เพื่อนๆจะสังเกตว่าเอมี่หน้าแบบ เปล่ามากเลย ไม่มีคิ้ว เอมี่ไม่ได้สักคิ้วนะคะ ปกติก็คือ จะเขียนคิ้วกันหางคิ้วออกไปเลย เพราะว่าจะเป็นคน คิ้วตก ก็จะแบบปกติคิ้วจะหักลงมาอย่างนี้เลย เวลาเขียนคิ้วก็จะแบบเหมือนบังคับให้แคบลงอ่ะ มี่จะไม่ชอบ ก็เลยแบบ กันออกไปเลยนะคะ เวลาเขียนคิ้วเราจะได้เปิดหางคิ้วขึ้นไป <coughs> สำหรับดินสอเขียนคิ้วนะคะ มี่ได้ลอง ซื้อมาใช้เยอะแยะมากมายหลายยี่ห้อ ไม่ถูกใจนะคะ คือเหมือนเวลาเรามาเขียนแล้ว เขาจะไม่ค่อยติด นะคะ นี่ลองใช้แล้วไม่ประทับใจนะคะ แต่ที่ถูกใจก็คือ come back to basic เลยค่ะ เนี่ย แท่งแดงๆที่เราเห็นมาตั้งแต่ สมัยไหนแล้วนะคะ ก็คือสีเขาอะจะถูกใจมาก ไม่ใช้สองสีเลย ใช้สองสีเลย ดำกับน้ำตาล สีเขาจะใกล้เคียง คือถ้าเวลาเราแมทเขาสองสีเข้าไปแล้วเนี่ย คือเขาจะไม่โดด บางรุ่นน่ะน้ำตาลจะออกน้ำตาลแดง พอมาใส่กับดำ พอเรามาเขียน ปนกันอย่างเงี้ย ก็จะไม่เข้ากัน แต่สองสีเนี่ย ของยี่ห้อนี้นะคะ นะคะ ดำกับน้ำตาลเนี่ยเขาจะเข้ากัน อันนี้เป็นแบบแท่งเล็กนะคะ แบบแท่งใหญ่ก็มี แต่ว่ามิจะชอบแบบแท่งเล็กมากกว่า ค่ะ นี่นะคะ แล้วมี่เขียนก็จะใช้ แค่นี้เองสองสีแล้วก็ไอ้นี่เกลี่ยใช้เกลี่ยเอา หรือว่าแบบนี้ เนี่ยค่ะ อันนี้ซื้อมาใช้เขา ก็ใช้ไม่หมด เพราะว่ามัน ไม่เขียนไม่ค่อยติด แต่อันนี้สีสวยอยู่ นะคะ เนี่ยเขียนยาก นะคะ อย่างเงี้ย เนี่ยสังเกตเขาจะเขียนติดง่าย แบบแท่งใหญ่ก็ ไม่ได้ใช้นานแล้ว แต่ก็น่าจะติดง่ายเหมือนกัน นี่สีดำนะคะ เนี่ยค่ะก็ใช้ได้ แต่ถ้าถามว่าชอบแบบแท่งเล็กๆมันกระทัดรัดดี เนี่ยคือมี่ใช้มาตั้งนานหลายปีแล้ว ลองเปลี่ยนยี่ห้อไหนก็ไม่ได้ถูกใจนะคะ ก็คือหาได้ง่ายทั่วไปเลยค่ะ ใช้ตั้งแต่10 บาทจนเดี๋ยวนี้น่าจะ19 บาทแล้วมั้ง ก็คือ ขั้นตอนการเขียนก็เขียนง่ายๆ มี่ก็จะเริ่มจาก เดี๋ยวนะคะ เราก็ลองใช้กระจกใหญ่นะ หัวก่อน ก็จะว่า คือให้ง่าย ให้ลองจากข้างล่าง อ๋อลืมบอกไปปกติมี่จะเป็นคนคิ้วไม่เท่ากันนะ คือน้อยคนที่จะคิ้วเป๊ะนะคะ โดยธรรมชาติ อย่างของมี่ข้างนี้มันจะเจิดขึ้นไปเยอะ นะคะ เขียนจากข้างล่างขึ้นไป คือคิ้วเราก็สำคัญ มี่ก็ไม่อยากไปสัก แต่เวลาไปว่ายน้ำมี่จะไปว่ายน้ำเรื่อยๆมี่ก็ไม่ได้สนใจก็คิ้วโล้นก็โล้นอย่างนี้ I don't care ประมาณนั้นนะคะ ก็จะมีคิ้วครึ่งหนึ่งจนชินแล้ว โอเค เราได้โครง หน่อยๆแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เขียนจากข้างล่าง มันจะง่ายกว่าเท่าที่ประสบการณ์เคยลอง ใช้สีดำนะคะ ไม่ใช่สีดำ พอเสร็จแล้ว เราก็ลงสีน้ำตาลตรงหัว เพิ่มความใหญ่ คือพอมีการหางออกไปเนี่ย เราจะเขียนแบบว่า คิ้วตรงก็ได้ เขียนแบบว่าโค้งก็ได้ แล้วแต่เรา คือแล้วแต่อารมณ์บางวัน คือมัน ทำได้ด้วยตัวเองที่บ้านนะคะ มันไม่ยาก นะคะ อันนี้คือใช้สีน้ำตาลเลยนะเนี่ย พอมันไปทับกับสีดำมันก็กลืนกันแมทกันไปนะคะ บางวันเขียนคิ้วพอมาดูเฮ้ยดูกระจกอันนี้โอเคแต่ไปดูกระจกอีกอันหนึ่งเฮ้ยข้างหนึ่งต่ำข้างหนึ่งสูง แต่ปกติไม่ก็เขียนคิ้วประมาณ ถ้าวันไหนธรรมดานะน่า5 นาทีได้มั้ง ไม่เกิน5 นาทีที่3 นาทีก็เสร็จละ ที่สำคัญนะคะ อย่าลงมือหนัก เพราะถ้าลงหนักแล้วมันจะ เป็นก้อนแล้วมันจะไปยาก คือพยายามลงมือเบาๆที่สุดแต่ว่าให้ลงแบบ ให้ลงบ่อยๆ เหมือนเราวาดนะถ้าลงซ้ำๆซ้ำๆไปเรื่อยๆเหมือนเราวาดภาพวาดเขียนนะคะ เห็นว่า ข้างนี้จะเข้มไปนิดนึง เอาสีน้ำตาลลง บางอารมณ์ก็ ใช้แต่สีน้ำตาลก็มีบางวันแล้วแต่ค่ะเพราะว่าน้ำตาล ของยี่ห้อเนี้ยเขาก็จะ เข้มอยู่ เดี๋ยวนะแป๊บ cotton bud ก่อนอุปกรณ์อีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือ cotton bud คิ้วมันก็เหมือนเป็นหลังคาของใบหน้าเรา ประมาณนี้คร่าวๆนะคะ คือแค่แก้ม แบบนี้เขาจะเป็นประกายนิดๆเบาๆ แค่ก็เป็นเงาๆหน่อยเดียวเอง เราไม่จะแทบไม่ค่อยแต่งหน้าเลยนะคะปกติแล้วอ่ะ อันนี้ก็รองพื้นนี่ไม่ต้องถามถึง <laughs> รองพื้นไม่ได้ใช้เลย นานๆจะใช้กันแดดเพราะว่าที่นี่แดดจะไม่แรงกันแดดก็คือไม่ได้ใช้แบบว่าผสม BB ที่มันหนา ถ้าเป็นไปได้ก็คือแบบกันแดดแบบเป็น โลชั่นเนื้อเบาๆอะไรเงี้ยค่ะ คิ้วแก้มลิป ที่มีก็จะมีปน นิดนึง แล้วแต่อารมณ์บางทีก็จะเอาสีแดงมาปน เพราะว่าสีนี้ถ้าใช้เขาแบบเพียวๆ เฉพาะของเขาอ่ะก็จะเข้ม ก็จะออกแบบว่าสี ออกโซนโทนสีอิฐ เนี่ยค่ะก็เป็นแบบ ชีวิตประจำวันง่ายๆ ของ วิถีมาดาม แบบบ้านๆอย่างเอมี่นะคะ ใครจะไปรู้ว่าเราใช้แค่ ดินสอแท่งถูกๆนะคะบางทีของบางอย่างมันไม่ต้องแพงถ้ามันเข้ากับเราได้ถ้าเราใช้แล้วเราชอบ แล้วไม่แพ้ หลักสำคัญก็คือไม่แพ้ก็คือใช้เถอะค่ะ นั่นแหละค่ะประหยัดด้วยนะคะคือไม่ต้องไปใช้อะไรที่มันแพงทุกสิ่งอย่าง ถ้าอันไหน save money ได้ก็ save ไปนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆไม่มากก็น้อย นะคะแล้ว คราวหน้า ไม่มี อะไรดีๆจะมาแชร์มี่ก็จะมาลงในวิดีโอให้เพื่อนๆดูที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้มี่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้แค่นี้ค่ะบ๊ายบาย Love you มัว.